บุญนะคะ ทุกๆกองบุญเราที่
วันนี้วันที่ 1 กันยายน 2555 วันเสาร์แรกของเดือนกันยายนนะครับที่วัดพุทธบูชา
ถ้าหากคุณได้รับ
ที่ได้จัดกิจกรรมตักบาตรฟังธรรมพระกัมมัฏฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับเป็นประจำ เสาร์แรกของเดือน วันนี้ก็คนเยอะมาก ลองดูบรรยากาศไปพร้อมๆกัน
ด้วยนะคะ
ตรงนี้เป็นที่ตักบาตรอาหาร ข้าวหวาน ตักถวาย
ที่ส่งในการ
พระคุณเจ้า
อนุโมทนา
ผู้คนก็มาเนืองแน่น
ยังไม่เสร็จ
สำหรับงานบุญงานกุศลนั้นท่านทานบดีทั้งหลายก็คงได้รับทราบแล้ว โดย อุบาสิกาถือว่าเป็น ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของวัดพุทธบูชา และนอกจากนั้น นอกจาก พวกเราจะได้ร่วมถวายหรือใส่บาตร พระเถรานุเถระพระมหาเถระทั้งนั้นแล้ว อย่าลืมว่าวันนี้ก็ยังมี งานบุญกุศลหรือธรรมบันเทิง เป็นธรรมปัญญาที่จะมอบให้นั่นก็คือ พระเดชพระคุณ หลวงปู่เจริญลาหุโลท่านก็จะ ถือว่าเป็นประธานสงฆ์ในวันนี้ จะได้ เทศนาหลังจากท่านได้พระเถรานุเถระทั้งนั้น ฉันภัตตาหารเสร็จ แล้วก็จะได้แสดงธรรมะ เป็นการ ชี้ทางบรรเทาทุกข์ ชี้ทางธรรมะแสงสว่างคือปัญญาให้กับพวกเรา ญาติโยมท่านทานบดีที่มาทำบุญในวันนี้ ได้นำธรรมะข้อคิดธรรมะก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นการถ่ายทอดจากพระเดชพระคุณท่าน เจ้าคุณ ผู้เป็นประธานในวันนี้ก็คือหลวงปู่ เจริญราหุโล เพราะนั้นก็ ถ้าไม่มีภาระหน้าที่อะไรก็อยู่ฟังพระธรรมเทศนาพร้อมกันด้วยกัน ซึ่งท่านเป็นพระมหาเถระที่มีความรู้มีความสามารถทั้งในด้านปริยัติทั้งในด้านปฏิบัติ ปริยัตินั้นท่านได้เป็นมหาปริญญา เรียนนักธรรมเรียนบาลีมาสอบได้เป็นมหาปริญญา ปฏิบัติท่านก็ ยึดหลัก สัจธรรมของ